ใช้ทั้งศอกทั้งเข่า ใช้เขย่าขย่มแล้วเตะ ตวัดกลับเหมือนจระเข้ ใช้ถอดหางฟาดตีศัตรู ตัวอย่างศิลปะ มีมานะอดทนต่อสู้ ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครู ดูไม่เหมือนมวยใดๆ นี่คือศิลป์และศาสตร์ คืออำนาจของการต่อสู้ ที่รุนแรงน่าดมน่าดู ถ้าเป็นมวยไม่อันตราย สอนให้ลูกให้หลาน เห็นตำนานของความยิ่งใหญ่ มวยอดีตยอดมวยไทย ใครเป็นใครควรจดจำ เราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนาน ลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทย แม่ไม้มวยไทย สักกะลินหลวงเคย เสือสักก็ไปแจ้งความ เพราะว่าหญิงแย้มโพสต์ของบังลูกกะเทย สักหลวงเคย ใช้ทั้งศอกทั้งเข่า ใช้เขย่าขย่มแล้วเตะ ตวัดกลับเหมือนจระเข้ ใช้ถอดหางฟาดตีศัตรู ตัวอย่างศิลปะ มีมานะอดทนต่อสู้ ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครู ดูไม่เหมือนมวยใดๆ พระมหากษัตริย์ ยอดศึกโบราณกาลมา ตั้งฝึกมวยไทยสู้พม่า ผู้ศัตรูผู้คิดทำลาย ความเข้มแข็งทางใจ มาจากความแข็งแกร่งทางกาย ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ร่วมกู้ชาติกู้แผ่นดิน เราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนาน ลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทย แม่ไม้มวยไทย อาย แม่ไม้มวยไทย จระเข้ฟาดบังลบ เอ็นกวาดลาน หนุมานถวายแหวน มณโฑนั่งแท่น หักงวงไอยรา อาย แม่ไม้มวยไทย จระเข้ฟาดหาง สอนไสมาลา ตัดทารูปเสือสัก มอญยังหลัก ฤๅษีบทเสือสัก แม่ไม้มวยไทยจระเข้ฟาดบก เอ็นกวาดล้านหนุมานถวายแหวนมนโทนังแท่นหากวงไอยรา แม่ไม้มวยไทย จระเข้ฟาดหางสอนใส่มาลาปาทาลูกผาดมอนยังหลักฤาษีบทศึกษาเราคนไทยรัก แม่ไม้มวยไทยสืบประสานไว้ให้ยังยืนยาวนานลูกหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทยเราคนไทยรักแม่ไม้มวยเสือซักสืบเชื้อสารไว้เสือซักลวงเคยซักโชมอยเป็นตกทอดมาไกล อดีตของเสือสักมันกลายเป็นอาบังเสือสัก